และตอนนี้ของก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนฮึบอ๋อหนักนี่นะจ๊ะสองกล่องกล่องใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มมึงนะเลยเรามาเปิดกล่องเล็กก่อนเลยละกันนะหนึ่งสองสาม เฮ้มีใบไม้ทุกคนโอ้ชอบกันใหญ่เลย สวัสดีค่ะทูค่ะมาพบกับช่อง Double Two ช่วงนี้นะทูอยู่บ้านว่างว่างออกไปข้างนอกไม่ได้ทุกคนจะไปช้อปปิ้งซื้ออาหารให้เด็กก็ไม่ได้ทูก็เลยช้อปปิ้งออนไลน์แทนทุกคนและทูก็ไปรู้จักกับเพจเพจหนึ่งนะชื่อเพจว่าบ้านนกแสนดีเพจนี้นะทุกคนขายพวกอาหารแล้วก็ขนมนกและไหนๆก็ไหนๆแล้วทูไม่อยากธรรมดาทุกคนทูจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูทูก็เลยแบบฮัลโหลแม่ตูนแม่ตูนจัดกล่องสุ่มอาหารและขนมนกให้ทูหน่อยทูอยากเอามาทำคลิปให้ทุกคนดูลุ้นไปพร้อมๆกันและตอนนี้ของก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนฮึบอ๋อหนักนี่นะจ๊ะสองกล่องกล่องใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มมึงนะเลย เรามาเปิดกล่องเล็กก่อนเลยละกันนะเพราะว่าน้ำหนักคือแบบหนักมากๆเลยทุกคนมาอุปกรณ์พร้อมแล้วเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าว่าเป็นอะไร โอ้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 หนึ่งสองสาม เฮ้มีใบไม้ทุกคนโอ้ รู้แล้วมีใบไม้แบบนี้คืออะไรอือหืออือหือกลิ่นใบไม้มากๆทุกคนน่าจะเห็นแล้วเนี่ยแหละทายถูกปะ
ไม่รู้สิ
มาตากล้องมาดูข้างในนี่เขียวอีขนาดนี้มันคือ
ลูกหูกวาง
โอ้โหลูกหูกวางทุกคนเม็ดบะเอ้งเลยภาษาอะไรวะเนี่ยเม็ดบะเอ้งคืออะไร <laughs> ลูกใหญ่บิ๊กบุ้ม <laughs> ไม่น่าทำไมถึงหนักทุกคนลูกหูกวางนะทุกคนอันนี้มีประโยชน์มากๆเลยทุกคนรู้ไหมว่าลูกหูกวางเนี่ยมีประโยชน์กับนกแก้วของเรามากๆเลยนะก่อนที่เราจะนำไปให้เขากินเนี่ยเราทำการล้างก่อนอีกรอบนึงนะแล้วก็หั่นถ้าเป็นนกไซส์เล็กไซส์กลางก็หั่นเล็กๆให้เขาแทะเขาจะชอบมากๆส่วนนกใหญ่เนี่ยทุกเคยเห็นนะเขาให้ทั้งลูกอย่างนี้เลยแล้วเขาก็แทะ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 ของเขาเองได้สบายส่วนใบเราก็สามารถเอามาไว้พัดเวลาเราร้อนได้ใช่ไหม
ไม่ใช่มั้งคะ
เนี่ยเย็นด้วยอุ้ยหลายๆอันเนี่ยเทกล่องแรกก็เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นลูกหูกวางนะต่อไปเราก็มาเปิดกล่องที่สองกันมาเราทำการแกะกล่องที่สองกัน
ฟืบต้องเบาๆนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวทะลุ ฟืบอีกได้ฟืบมีเสียงเอฟเฟกต์เองด้วย แทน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 ฟาวขึ้นฟาวขึ้น
หนึ่งสองสามโอ้ ทุกคนกระดาษนั่นเองไม่ใช่จริงๆทูบอกเลยว่าทูไม่รู้นะว่าแม่ตูนเนี่ยเขาใส่อะไรมาให้ทูบ้างทูไม่รู้จริงๆทูแบบให้เขาสุ่มมาให้ทูอันดับแรกกล่องแรกเลยเป็นขนมเบบี้นกผักโขม and บรอกโคลีนะคะก็คือเป็นผักนะเป็นผักแบบเหมือนเป็นกระปุกแล้วก็เป็นชิ้นๆมาทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์นะทุกคนวิตามินแน่นไม่ใส่สีดูน่ากินไหมจริงๆทูจะทำรีวิวกินให้ดูด้วยนะนกกินได้คนก็ต้องกินได้แต่ว่าเดี๋ยวค่อยกินทีเดียวขอแกะทีละอันก่อนละกันต่อมากระปุกที่สองเป็น The Pumpkin ก็คือเป็นฟักทอง pumpkin ขวดที่สองทูชอบกินนะฟักทองอ่ะฟักทองต้มใส่น้ำตาลใครชอบกินบ้างใครเคยกินแบบทูบ้างอร่อยอร่อยชอบมากๆเลยส่วนอันที่สามเนี่ยยังไม่รู้นะทุกคนเพราะว่าขอ bubble มาแม่ตูนห่อดีมากตัดเลยแล้วกันโอ้โหแพ็กเกจสวยหรูหราหมาเห่ามากเลยจ้ะขนมชิ้นที่สามเนี่ยมันเป็นน่าจะทำมาจากไข่ทุกคนแล้วก็เป็นเหมือนแท่งๆอ่ะแบบเนี้ยกรอบๆคือจริงๆเขามีรูปนะแต่ทูมองไม่เห็นว่ามันเป็นรูปอะไรแต่ว่าก็เนี่ยเดี๋ยวทูจะมาลองชิมให้ดูแล้วมาบอกว่ามันคืออะไรอ่ะต่อไปเลยละกันเราไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าดูท่าทางเยอะมากอันนี้เป็นขนมปังโอ้โหแพ็กเกจแบบน่ารักอ่ะเป็นเหมือนขวดโหลอ่ะอ่าอันนี้เป็นขนมปังดูภายนอกอ่ะมันมีเหมือนงาดำด้วยทุกคนต่อไปหูกวางแบบอบเป็นขวดโหลคือแบบแพ็กเกจน่ารักเกินแม่ตูนแพ็คมาแบบเฮ้ยละมุนจ้ะ <laughs> ต่อไปอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรเดี๋ยวแกะก่อนขนมอีกแล้วดูแพ็กเกจเขาดีทุกคนคือสามารถเอาให้เป็นของขวัญแบบเพื่อนๆที่แบบเลี้ยงนกเหมือนกันได้นะทุกคนจริงๆแพ็กเกจน่ารักมากๆโอ้โหมันเป็นเหมือนแบบพวกอบแห้งอ่ะมีอะไรบ้างแอลมอนด์แล้วก็ millet อันนี้บานไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวทุกแกะมาให้ดูอ๋อเป็นคุกกี้ <laughs> สวยมากอ่ะน่ารักเกินงามงามเดี๋ยวมากินให้ดูอีกเช่นกันอูน่ากินนะทูเห็นแล้วทูอยากกินเลยขอดมแป๊บนึงนะขอดมหืมหอมธัญพืชมากๆแล้วก็ขวดต่อไปเป็นป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นนะคะป๊อปคอร์นอันนี้เนี่ยเป็นแบบที่แบบไม่ผสมอะไรเลยนะทุกคนก็คือเป็นแบบข้าวโพดล้วนๆนั่นแหละแล้วก็เอามาทำให้มันแบบพองนั่นแหละตามนั้นต่อไปก็จะเป็นผักโขมบรอกโคลีเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นกระปุกใหญ่ก็คือมีหลายไซส์นะอันนี้ก็เป็นคุกกี้นะคะอันต่อมาก็เป็นคุกกี้เช่นกันอันนี้เป็นพวกรวมพวกพวกแอลมอนด์ถั่วอะไรพวกนี้นะโหเยอะเยอะมากเลยอะแล้วก็อ่ะเหมือนกันค่ะแต่อันนี้น่าจะเป็นส่วนผสมของพวกแอลมอนด์แล้วก็แครอทอ๋อเป็นบราวนี่ทุกคนเป็นบราวนี่แต่ไม่ใช่ใช้ช็อกโกแลตนะทุกคนอันนี้สำหรับนกนะกินได้นะแต่ชื่อบราวนี่เฉยๆต่อไปก็จะเป็นเป็นพวกข้าวทุกคนข้าวโอ๊ตข้าวสาลีข้าวสาลีโฮลวีตธัญพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนอ่ะหมดแล้วชิ้นสุดท้ายอันนี้แหละทุกคนจริงๆทูอยากได้อันนี้ อันนี้คือเป็นดอกบานไม่รู้โรยก็อันนี้นกฟอพัสแล้วก็พวกฮันทูก็ชอบนะแต่ต่อแตะเฉยๆแต่ฮันทูชอบมากๆชอบเวลาไปปล่อยบินอิสระพี่จอยชอบไปเด็ดตามทางแล้วก็มาล้างแล้วก็มาให้นกกินนะฮันเนี่ยอ่างเปากับหยกชอบมากๆตัวเนี้ยเดี๋ยวทูจะลองชิมดูสักอันหนึ่งนะทุกคนว่ารสชาติเขาเนี่ยเป็นยังไง แกะมาแล้วทูลองเป็น stick ดูนะฟันทูจะเคี้ยวไหว <laughs> แต่นกแก้วเขาปากคมไง ลองชิมดูนะ อือหือ อืมนกกินน่าจะอร่อยแต่คนกินเนี่ยบอกเลยคือหอมนะแต่จืดมากเลยอะแต่จืดแต่ดีแล้วนกจะได้กินได้ถ้ามีรสชาติอยู่แล้วทุกคนโดยปกตินกน่าจะชอบแต่คนไม่น่าชอบเดี๋ยวทูจะลองอีกชิ้นหนึ่งนะให้พี่จอยเลือกพี่จอยอยากให้ทูกินชิ้นไหน
ฟักทองไหมลองฟักทองหน่อย
ฟักทองอันไหนอะอ่าอันนี้ฟักทองให้ทูกินอันนี้นะ
ใช่ค่ะ
ของโปรดทูเลยฟักทองฟักทองต้มใส่น้ำตาลทำให้กินด้วยนะคืนนี้
โอ้โอ้
<laughs> อันนี้นะทูจะลองชิมฟักทองโอ้ข้างบนเขาเป็นเมล็ดฟักทองอบแห้งลองชิมก่อนอันนี้คือทูชอบกินอยู่แล้วตามมือ อันนี้ตามแม่ตูนอืมเพลินอ่ะ มันมันอ่ะ อร่อย อร่อยอ่ะ ทูชอบอืมทุกคนได้ยินเสียงกันไหม ได้ยินไหม กรอบมากไอ้อันนี้อร่อย อืม อร่อยอร่อยไว้ลาดูหนังเนาะอยู่บ้าน
ของลูกค่ะ
เอาเหรอ อร่อยจริง โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่งชิ้นอีกกระปุกนึงเนี่ยทูอยากลองกินเพราะทูเป็นคนชอบกินบราวนี่นะทุกคนทูก็เลยอยากรู้ว่าบราวนี่ของนกเนี่ยเขาจะเป็นยังไง ไม่มีกลิ่นอะไรเลยบราวนี่ใช่ไหมบราวนี่ขอกินที่มันมีอัลมอนด์นะทุกคน อืมบอกไงดีอะจืดๆแต่ว่าหอมแอลมอนด์ไม่จืดมากเท่ากับไอตัวตัวเนี้ยอันนี้จืดมากแต่อันนี้ก็พอพอมีรสชาติของแอลมอนด์ไงก็เลยแบบเฮ้ยได้แต่ทูชอบ pumpkin ฟักทองมากที่สุดแล้วอร่อยหลังจากที่ทูชิมเรียบร้อยแล้วคราวนี้ทูจะมาให้เด็กๆลองชิมดูบ้างป่ะเดี๋ยวทูไปเอาเด็กๆมาให้ทุกคนดูแล้วกันนะ อ่าทูเอาเจ้าหญิงกับเจ้าชายมาแล้วค่ะต่อแต่กับนาปัง <laughs> ดูซิว่าเด็กๆจะกินไหมอ่ะกินในถ้วยเลยก็ได้ <laughs> ไม่เอาคือเกลี่ยทิ้งอ่ะคืออะไร อันนี้จะเป็นบราวนี่นะทุกคนที่บอกมาไหมลูกจะเทะจะเทะใช้มือจับอ่ะใช้มือจับเออใช้มือจับ อ่ะคนละแผ่น <laughs> เอ้ยอย่าเอาเท้าเตะต่อแต่ต่อไปจะให้กินป๊อปคอร์นข้างบนมีแอลมอนด์ด้วย ป๊อปคอร์น ข้าวโพด ใช้มือจับลูก ต่อแต่ไม่กินให้ดูนะเนี่ย อืม อร่อยจริงๆเนี่ยลองดูอืมเพิ่งกินข้าวมาทุกคน ก็เลยไม่หิวสงสัยอิ่มแล้วทุกคนแม่กินเองเนาะทุกคนเนาะกินเองก็ได้ แย่งลูกกินไม่เป็นไรเดี๋ยวทูขอเปลี่ยนตัวเป็นอั่งเปามาแทนแล้วกันก่อนที่จะเปลี่ยนตัวเนี่ยเดี๋ยวทูขอลองอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนเป็นดอกบานไม่รู้โรยโอ้โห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  ทำไมทำอย่างเงี้ย อืมนาปังกินนะฟอร์พาทูนี่ชอบมากๆอร่อย อืมชอบใช่ไหมล่ะ ทูเอามีหยกกับอั่งเปามาแล้วนะแต่ว่าน้องตื่นตื่นหน่อยเพราะทูไม่เคยพามาห้องนี้นะทุกคนตกใจเล็กน้อยแต่มีหยกเอาอยู่ อ่าอันนี้เป็นป๊อปคอร์นลูกป๊อปคอร์น เดี๋ยวทุกคนดูนะดอกบานไม่รู้โรยนะเขาจะชอบมากถือเองไหมครับลูกถือไหมถือเองไหมคะ อร่อย อ่ะถือเองเออ เปาเอาไหมครับเอาไหม กินไหมลูกเนี่ยมีหยกกินอยู่เอาไหมเนี่ยมีหยกกินใหญ่เลยเอาไหมเนี่ยอ่ะ ชอบดอกบานไม่รู้โรยชอบมาก มีปล่อยนะหนูกินแล้วหนูถือเอง เออถือเองอ้าวไม่ถือด้วยทุกคนดูดิมีหยกอะเอาขนมไปซ่อนไว้ในใต้ลิ้นข้างล่างอะใครเป็นมั่งนกใครชอบเป็นแบบนี้บ้าง อร่อยไหมคะคนสวยอร่อยไหมคะ อืมดูเขา <laughs> เอาออกมาแล้ว โอ้โหเสียงกรุบกรอบ ชอบไหมป๊อปคอร์นเอาไหมลูกลองกินป๊อปคอร์นไหมคะ อ๋อยังอยู่ในปากอยู่ <laughs> โอ้ชอบกันใหญ่เลย เดี๋ยวทูจะมาลองให้ข้าวโพดลองกินดูนะนี่ของโปรดเขาเลยชอบสุดๆฟอร์พัทเนี่ย คือนกทูจะดูตื่นตื่นไม่ใช่อะไรนะทุกคนเพราะว่าทูไม่เคยพาน้องมาห้องนี้เลยน้องก็เลยจะแบบที่นี่ที่ไหน ใช่ไหมคะ ที่นี่ที่ไหนใช่ไหมคะลูกลองมัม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  นี่ชอบชอบ ใครที่ไม่อยากออกไปข้างนอกช้อปปิ้งข้างนอกก็สามารถช้อปปิ้งทางออนไลน์ได้ที่เพจบ้านนกแสนดีนะทุกคนทูรับรองว่าบ้านนี้เนี่ยขายของสดสะอาดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือนกแก้วกินได้แน่นอนแม่ตูนใจดีมากๆเลยก็สามารถติดต่อที่เพจบ้านนกแสนดีได้เลยจ้าก็สำหรับคลิปนี้ทูขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวทูขอตัวเอาขนมเนี่ยไปให้เด็กๆแจกจ่ายตามกรงต่างๆของทูนะก็ไปแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะอยากให้ทูทำอีกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ทูด้วยนะคะไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ไอ้อ้วนนะไอ้อ้วนกินทั้งวันเลยอืมข้าวโพดจ๋า
Wow.